นึ่งเขาโอ้ย
สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุทุกคน พ่อน้องหลีได้ปลามา
มาแล้วครับ
นี่แต่ปลาขาวตัวงามๆ โอ้ มีปลาบู่ปลาข่ออีก
ปลาข่อยังเคยตายเลย
เออ
พาน้องแพงได้อีกแล้ว
เจ้าของเพื่อนเลย เจ้าของเพื่อน
ว่างได้กับเจ้าสา
นี่ว่างหอน่ะ
อ๋อ
เฮ้ย เขากินข้าวพร้อมอยู่นี่ เขาก็เคยกินครับ เขานึ่งปลาไว้ เขาเที่ยง ขันไว้ ไปหมดเลย
ยังไม่ได้
พวกมาเป็นนึ่งเขาก็บ่มากินนั่นครับ
ปลาคอนั่นนี่ ปลาคอบ่ดี ปลาคอนี่
กุ้งน่ะบ้าแต่กุ้งให้มันมืดเขาปลาฮะ
ตายงาน
เขาเอาเลย
โอซี่เด้ว่าหมูสิมาเบิ่งอันนี้ โอซี่
ว่าอะไร
เอา จ่ายละจักพันอันนี้
เดี๋ยวเขาออกมาจากห้องน้ำให้ว่ากัน กินข้าว หาข้าวให้พ่อใหญ่กินนะ
อาหารให้กล้วยนี่
หาข้าวให้
ของนะ
เรียกว่ากล้วยนะ เขาบอกกินมะกล้วย ผมยังกิน
ทะเลาะเข้าเฮือนไป เข้าเฮือนไป ไปเด้อ ไปเด้อ เข้าเฮือนไป มาเร็ว มาเร็ว โอ้ เก็บลงคือเก่าอีก
เอาเฮือน
ไป เข้าเฮือน
เอาเฮือน ไปไว้ ไปไว้ เอาเฮือนไป ไป ไป
ปลาลงตัว
เดี๋ยวไอ้ก็มาแต่สาปลา เพิ่นบ่ห้ามบ่
ห้ามแล้วจะเซ็ตว่าคนนี้แล้วรถว่ะ วันนี้นะนี่
วังตกลูกหอเลยน่ะ
เออ ต้องเลิก ถ้าจะเท่า ผมเท่าเลยวัน 10 โมงเนี่ย
เบิดมื้อนะครับ
เออ คะแนนว่าวันบ่อยนี่ปุ๊บไปหน้าเขาหนึ่งเขาเนาะ มันก็แล้วแต่เว้นอยู่ดอก
ปลาหยังอะเนี่ย ปลาขาว
ขาว ปลาขะแยงอะไรทั้งอย่างเด้อ
บรรยากาศยามกลางคืนพี่น้องเอ้ย ฮะ
นี่มาคือเป็นหนึ่งไฮนี้อ๋อ
เออ
บ่ยอมขึ้นอีกห้าเลย กลัวเลยมา
เข้าในเฮือนแหละ ธันวาน้อยก็ได้ เฮาก็นักวัดเป็นโอ้ย โอ้ย ได้กินข้าวเที่ยงอยู่ซะ ข้าวเที่ยงบ่ได้กิน โอ้
ตายเนาะ ตาย
พวกเขาหนึ่งเขา
นึ่งข้าวเขา นึ่งข้าวเขาก็บ่เอาไปให้กินอีก
เขากินแต่เขาเอามา
โอ้ย
เขาต่อยแล้วบ่มีปาก เขามีปากเขาก็กิน
ปลาเขายังปันทำกันอยู่
มันเก็บปลาในไร่เขาอีมาก เอาเมื่อก็เก็บลงมาปิ้ง มันหาเว้ยรอไปนี่ครับ
เออ
โอ้ยเนาะ
ปิ้งไว้ลงมาครับไป
กินไปเข้าเขาสิ
สาปลาแต่ 10 โมงเช้า
อืม
จนว่าทุ่ม 2 ทุ่ม
จะว่าต่อยแล้วบ่มาอีกแล้วอ่ะ
หากะมา
บ่โอ้ยถ้าปลาร้านเราบ่ได้ดอกว่ะคือว่า
อืม
ปลาบ่ได้อีกแล้วเสียได้เนาะ
โอ้พอแห้งแล้วนะเจ้า
อืม
ก็อะไรจะว่าบ่เอากุ้งกิ้วมันเขาเลยปลาเขาเอารถหรอ เอาเท่าอ่ะ เราจะเอา เมื่อแล้ว
นาซาเด้ ไปใส่เลยนาซา
เข้าใน
กุ้งก็ยังเป็นในกุ้งอ่ะยุบมา
เบิ่งหาโคมมาเนี่ยมันก่อน
โอ้ยหัว
บ่ได้กินข้าว เพลงก็ยังอยู่ได้เซยป๊าดโหดเกิน
อย่าว่าแล้วละตัว
บ่แล้ว ตั้งนี้อะไรแล้วนี้ก็ถือว่าป่ามืดหมด ยังเฮงเลย
เขาแล้วจะเอาบ่เนาะ
เขาทอดตอนนี้
แต่ถูกบ่
อืม
บ่เอาปีมานำติ
บ่หรอก มันจะปลา ข้าวปลาเนี่ยมันบุ้ยปีนกเก็บเอาข้างใน เริ่มปนไปชี้มานั่นยกปีนยกมานั่น
อืมเอาแต่ปลาขาวเลย
ปลาขาว ปลาขะแยงปลา บูปลาเค็งมา
อืม
ที่เรือมานั่นพอนี้ปลาเขาที่เมื่อมันเน่าอ่ะ
เนี่ยบ่
อืม
เออประคอก็ค้างไว้เนาะ
อืม
ค้างไว้ปลาขอ
ค้างถึงบ่ติ
พอสองตัว
ค้างถึงบ่บ่
อืม
เบิ่งหาค้างมาค้างประคอก่อน
กุ้งมันยังไม่กินกุ้งเอง อีฉันนะเอาเขาเงาตา อีฉันที่จกเขาเมื่อบ้าน
เอ้า เขาบ้านบ่ไปกินน้ำแม่ใหญ่บ่ค่ะ
แล้ว มันบ่ขึ้นไปเลย บ่ขึ้นเลย
อย่านะหาย
เขาในเฮือนเสียงแซวแซวอยู่ในเฮือนพ่อพี่น้องเอ้ย
บ่คือใกล้เลยติเข้าไปจ้ะ
อืม
แล้วจะอยู่
นั่นแหละเขามวยเตี้ยขึ้นเอาให้เหลือแล้ว
ขอบ่ปลาขอปลาบู
จะค้างไว้ตัวนี้เบิดเท่านี้
เห็น
ฮะ
ระวังปลาขะแยงเด้อปักมือเด้อ
อืม
เออมันตายแล้วปลาขะแยงนะ
ตายแล้ว
มันสิหักเนี่ยก็
เดี๋ยวปลาขาวหน่อย ลายๆนะพี่น้องเอ้ย
ปลาขะแยงบ่ได้
กันมาแต่เว้นกับปิ้งกินก็แซ่บไปเด้
โอ้ย
ตามหมกทั่วที่ข่อยก็ได้แก้ลงไม้แต่เวทนี่พุ่น
โอ้ยมันใช้ปีปลากินตังตัวเนาะ
คักปานหยังแล้ว มาตอนกลางคืนบ่ทันเด้
ใครลงตู้เย็น
อืม
เออใส่ตู้ไว้
ใส่ตู้เย็นเดี๋ยวมันยัง
นมธันวาหน่อยหน่อยมันขึ้นให้เพิ่น เย็นจ่อยๆเย็นจ่อยๆอากาศก็ได้
โอ้ยแม่นเนาะ
หนาวเลยแบบโอ้ย หิวข้าวแฮงแล้ว
นี่เขาเฮ้ย มันทันจะยอก นี่อะไรที่มันคำมา
คือสิแห้งเบิดแล้วเนาะน้ำแถวน่ะ
คนไปจอบอยื่นหวยน่ะ
จบแล้ว เอาให้คอ <laughs> คอเสียสูบ
ไปสิสูบเสียสูบ โอ้
เราก็ชะแต่ 10 โมงเช้าจนฮอด 7 โมงแลง
สองคน
ไปได้บ่
ไปน้ำใกล้สิบกเขาหนีปลากัน
เบิ่ง
ไปหาหนึ่งเขาหนึ่งน้ำกินเขาเจ้าก่อนกินแล้วมาก็บอกเขาไม่ต้องกินต้องซื้อของโอ้ย
กิน
กินข้าวแล้ว
กินเลยเรื่องนี้ก็
ก็กล้วย
กับกล้วยเอออุ้ยงามแท้กินมื้ออื่นพอดีแหละ
ปลาขาวมีตัวงาม
นั่นปลาขาวกูที่เราซื้อน้ำนี่
ปลาขอจากตัวสองสามตัวปลาบูเนาะ
ก็ใช้คนตัวอุปกรณ์ตัวหนึ่ง เงินกูใช้ที่หาบาทกล้วยนะเอา
ไม่เอานะ40ก็พอ
40 บาท ว่า
โอ้ยหายอยู่หาเงินก่อน <laughs> หาเงินก่อนพี่น้อง
ไอ้ทำได้พอแล้วยังดีกว่ากินอย่างนี้เนาะทั้งลูกทั้งหลาน
เออ
เชื่อคอยก็มากินเพื่อนนี่ ไม่เชื่อนะ
กินกัน
แล้วมื้ออื่นเช้ากินกัน
ขอไปซื้อเบียร์โซเกสุที่
เงินกูได้เงิน6 บาทเอาบ่
บ่แล้วก็มาทอนให้เฮา
หืม
แล้วมาทอนให้
มีทอน
โอ้ย
ซื้อยา
เจ้าสิไปซื้อบ่
อืม
ตอนนี้บ่
อืม
เอาก็ทอนให้คอยแล้วเนี่ย
เออ
ใบหยัง
ไปห้อย
จะมีเงินหน่อยบ่
บ่มี
ไปพันจังบ่
พันยังไม่ร้อยบาท
บอกว่าได้ชุน
ให้เจ้ามาทอนให้
หาลายอยู่ ตรงไปหาชิ
อืม
คมกว่า
กินนำกันให้แล้วกันกินนำกัน
กิน
ลูกหลานกินนำกันแซว
อุดหนุนทุกเทื่อ
ๆเออ
มานอนน้ำร้านเด้อ
เออ
หมกไปเลยพี่น้องเอ้ยเขาไปหาทันว่าเนาะก็แน่นมบ่เด้ เสียงแซวๆอยู่ อยู่ไส ก็เห็นนะแซวๆ
ไม่เอาฮะ
เออ
พี่ขี้
ฮะ ขี้อะไรอะ ฮะ
อันโทรศัพท์ของแม่เนี่ยนะอยากได้อัน3 60กว่าแล้วถ้าขอได้แบบเบิด
เออ พอเราบ่ไหวละ สิลมสิลม บ่ไหวแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย อ้าว แต่ว่าบ่ไหวละ ยืนก็สิบ่อยู่ละ ปวดหัว หนักหวัดพี่น้องเอ้ย คิดว่าสิบ่เป็นแล้ว กินยาไว้ก็บ่อยู่เลย ฝนทำมาตกซ้ำอีก โอ้ย ยืนก็บ่อยู่ หนักหัวแฮงอีหลี ฝนตกก็อากาศไคแน่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็โชคดีที่ฝนบ่มาทางเฮา บ่แม่น ลมบ่มาทางเฮา มันพัดอยู่พุ้น อยู่บ้านหลักเมืองบ่ บ้านทุ่งศรีเมืองเนาะ เมืองสองคอน ลมหมุน มันพัดเฮือนไปหลายหลังอยู่ โอ้ย โชคดีหลายที่บ่มาทางเฮา ย้านพี่น้องเอ้ย เบิ่งลมเด้ แต่นี่ก็ยังพอแฮงเลย พัดบักม่วงก็จะสิเบิดต้นเลย นี่ขอพักผ่อนก่อน โอ้ เพลีย ออกฮ้อนเบิดขอบตา ดังพี่น้องเอ้ย ออกฮ้อนเบิดเลย วุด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 อยู่ พ่อน้อยก็ได้ปลามาเนาะ ก็มาขอแลกเงินนั่นแหละ พอได้ซื้อยาเพิ่นว่า ให้เพิ่น 50 บาท มากินนั่นนี่แหละ หลานก็กินอยู่นี่ ลูกก็กินอยู่นี่ ขอซื้อยาอีก 50 บาท ทางน้อยมาแล้วบ่ อ๋อ ออกฮ้อนหน้าเลยบัดนี้ ออกฮ้อนหน้าเลย
อ่ะ เข้าไป
ได้แล้วบ่ลูก หึ มาแล้ว
อู้ เกือบ
แล้วก็น้อยมาแล้ว
บ่ให้ปิดประตู เดี๋ยวจะออกไปแล้ว เดี๋ยวจะไปนอน
ใส่นอนนอกบ่ พ่อน้อยมาแล้ว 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 ไผน่ะ
พี่เอาไปใส่
ไผขี้ดื้อ สิบ่ขึ้น ว้าย อาขี้ดื้อ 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 ขี้ดื้อ พ้อกันใหม่ โอ้ เพลียหลายมื้อนี้ ขอพักผ่อนก่อน หนักหัวกันหนักหัว บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบายแล้ว จุ๊บๆ แล้ว เออ ปับปับ
ตีนก็จะสิโหดพอ จะตัวเองวะนี่
เอาไว้ ถู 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 ถูไว้ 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 ถู ถู
โอ้ น้องสิตก